สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการแต่งรถ Yamaha ปีใหม่ 2024 ให้เหมือนกับรถ Hayden d g a n นะครับหมายเลข 238 หรือว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็นเบอร์ 38 เบอร์ประจำตัวเขาแล้ว หลังจาก Yamaha ได้เปิดตัวรถ Yamaha YZ 210F ปี 2024 ซึ่งเป็นโฉมใหม่นะครับ เปลี่ยนโฉมตาม Yamaha 410 เมื่อปีที่ผ่านมา ก็ได้มีการทดสอบการขับขี่ของ Hayden Deegan มาแล้ว แล้วก็มีภาพเผยออกมาเป็นวิดีโอแล้ว ถึงแม้ว่าทางทีมจะยังไม่ได้เผยโฉมรถแบบรายละเอียดมาว่าเปลี่ยนตรงไหนของแต่งอะไรบ้าง แต่ผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะแต่งสเต็ปเดียวกันกับรถ 410 เมื่อปีที่ผ่านมาของ Eli Tomac ที่เป็นนักแข่งในรุ่น 410 แล้วก็เป็นแชมป์เก่าเมื่อปี 2022 ของรายการ Supercross แล้วก็ Motocross นะครับ วันนี้ผมก็เลยนำข้อมูลมาให้ดูครับ ว่ารถดีแกนเขาแต่งอย่างไรบ้าง ก่อนที่รถ Yamaha ล็อตแรกนะครับ 2024 จะเข้ามาประเทศไทย ใครที่สั่งรถไว้แล้วก็ดูคลิปนี้จะเป็นแนวทางในการแต่งรถของคุณนะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดใหญ่ครับ ที่เรามองเห็นภายนอกก็คือเปลือกพลาสติก รถ Yamaha ถ้าเป็นรถเดิมจะให้เปลือกพลาสติกมาเป็นสีน้ำเงิน ถ้าอยากแต่งแบบรถดีแกนต้องเปลี่ยนบังโคลนหน้าเป็นสีดำแล้วก็ป้ายเบอร์หน้าเป็นสีดำนะครับเขาใช้ของยี่ห้อไซก้าเปลี่ยนแค่ 2 ชิ้นเท่านั้น จุดอื่นใช้ของเดิมได้นะครับ เพียงแค่ติดสติกเกอร์เข้าไป อาจจะติดสติกเกอร์เอาแบบเดียวกับทีมเขาเลย เปลี่ยนแค่เบอร์ หรือว่าจะใส่โลโก้สปอนเซอร์ของคุณเข้าไปเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ถ้าเป็นราคาสติกเกอร์อยู่ประเทศไทยแบบหนาชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณ 3,300 ประมาณนั้น ถ้าแบบสะท้อนแสงราคาก็จะแพงขึ้นไปกว่านั้นอีกนะครับ เรื่องเปลือกพลาสติกภายนอกก็ดูหล่อขึ้นมานิดนึงละ ขยับขึ้นมาตรงเบาะ เบาะเขาจะเปลี่ยนผ้าเบาะเป็นของดีคอยี่ห้อดีคอนะครับ จะเป็นลายสีดำแล้วก็มีเส้นๆนะครับ เป็นเพิ่มความหนึบ ผ้าเบาะตัวนี้ราคาประมาณ 2,000 ปลายๆประมาณ 2,800 2,900 นะครับ เปลี่ยนเข้าไปก็ทำให้หล่อมากขึ้น จุดใหญ่อีกหนึ่งจุดก็คือท่อ ตัวนี้เขาใส่ท่อเป็นของ FMF Titanium ท่อของใหม่ตอนนี้ราคาค่อนข้างแรงมากนะครับ ท่อขยับไปราคาเกือบ 50,000 แล้วสำหรับท่อ Yamaha ตัวนี้ แผงคอเปลี่ยนจากแผงคอเดิมเป็นแผงคอของ X-Trick ตัวนี้เป็นยี่ห้อที่ยอดนิยม เปลี่ยนแผงคอแล้วก็จะมีตุ๊กตาแฮนด์ด้วย ชุดนี้นะครับของใหม่อยู่ที่ 20,000 ปลายๆสีที่ยอดนิยมที่เขาใช้กันทั้งรถโทแม็กทั้งรถดีแกนก็จะเป็นสีทองแดง ก็จะมีความเหมือนสีเลือดหมูเข้มๆแฮนด์ใช้แฮนด์ของโปรเตเปอร์แล้วก็ปลอกแฮนด์ของโปรเตเปอร์ด้วย เพราะว่าทางทีมได้สปอนเซอร์เป็นโปรเตเปอร์นะครับ รูปทรงความ ต่ำความสูงก็อยู่ที่ใครชอบแบบไหน แต่ว่าดีแกนเขาจะใช้แฮนด์เป็นทรงต่ำเพราะว่าเขายังตัวเล็กอยู่เมื่อปีที่ผ่านมา ไม่รู้ว่าปีนี้จะขยับทรงขึ้นไปหรือว่ายังใช้ทรงเตี้ยเหมือนเดิมอยู่โช้คอัพที่เขาใช้กันเนี่ยเป็นของ KYB แต่ว่าราคาค่อนข้างจะแรงมาก ถ้าใครมีงบถึงครับก็เปลี่ยนตามได้เลย ราคาของใหม่นะครับ ซื้อรถได้เกือบอีกคันนึงเลย ก็ราคา 200,000 กว่าบาทขึ้นไป 200,000 up ขึ้นไปนะครับ ผมไม่แน่ใจราคาว่าเท่าไหร่ หรือถ้าใครอยากเหมือนแค่ความสวยงามภายนอก แค่ติดสติกเกอร์ตรงโช้คหน้าเป็น KYB แล้วก็อาจจะ เอาไปทำสีแกนโช้คให้มีความเป็นสีทองนะครับ ให้เหมือนกับ รถดีแกนหรือว่ารถโทแม็กก็ได้ ก็แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคน การ์ดโช้คหน้านะครับ ใส่ล็อกสตาร์ทของ Work Connection ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องออกสตาร์ทเวลาออกตัวกดหน้าให้ต่ำ มือเบรกมือคลัตช์ใช้ของ ARC ครับ ชุดนี้ ก็ราคาอยู่ประมาณ 8,000 นะครับ 8,000 กลางๆ ก็จะมีความ ยืดหยุ่นได้ เพราะว่าตัววัสดุของมือเบรกมือคลัตช์ยี่ห้อนี้ค่อนข้างจะนิ่ม แล้วก็สามารถงอได้พับได้ทำให้เวลาล้มมือเบรกมือคลัตช์จะหักได้ยากนะครับ นอกจากจังหวะผิดจังหวะจริง ๆ ถึงจะหักได้ ช่วงบนเราเริ่มสวยงามแล้วคิดภาพตามนะครับว่าเราแต่งรถตามดีแกน ลงมาส่วนล่างครับ ล้อหน้าล้อหลังของเดิมจะเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเปลี่ยน ดุมล้อ จะเป็นสีน้ำเงิน อันนี้ถ้าอยากหล่อตามก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ ที่เขาใช้จะเป็นของยี่ห้อไคครับ จะเป็นสีน้ำเงินเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศส การ์ดดิสหน้าใช้ของ Light Speed จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลย ยี่ห้อนี้เป็น Made in USA ราคาค่อนข้างจะแพงนิดนึง การ์ดแข้งใต้ท้องก็เป็นของ Light Speed เหมือนกัน การ์ด ปั๊มเบรกหลังก็เป็น Light Speed เหมือนกัน รวมถึงตัวประคองโซ่นะครับ ตัวป้อนโซ่ด้านล่างก็จะเป็น Light Speed Carbon เหมือนกัน สเตอร์หลังจะเป็นสีดำครับเป็นของ Vortex นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ให้เป็นสีดำให้ดูเหมือนรถเขามีความดุนะครับของสีสเตอร์ ชามคลัตช์ใช้ของ Rekluse ครับ รวมถึงชุดคลัตช์ด้วย ถ้าเราอยาก ให้คลัตช์มันจับขึ้นดีดดีมากขึ้นก็เปลี่ยนด้านในให้เป็นของ Rekluse นะครับ จะมีชามคลัตช์มีสปริง มีแผ่นเหล็กแผ่นผ้าแผ่นคลัตช์นะครับ หรือถ้าใครอยากเหมือนแค่ภายนอก เพราะว่างบประมาณน้อย เอาแค่ภายนอกเหมือนถ่ายรูปหล่อก็พอ ก็เปลี่ยนข้างนอกเท่านั้นนะครับ ส่วนฝาครอบจานไฟอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ของ GYTR ก็จะเป็นสำนักโมของ Yamaha เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ความเบาแล้วก็ความสวยงามด้วย พักเท้าจะใช้ของ Raptor ครับ ตัวนี้เป็นพักเท้าไทเทเนียม มีความแหลมความคม ยึดเกาะได้ดีเวลาขับขี่ลื่นได้ยาก แต่ว่าข้อเสียก็คือต้องระวังเวลาเดินหรือว่าเวลาเอารถขึ้นยกรถนะครับ สามารถเกี่ยวขาเป็นแผลได้เลย ตรงเฟรมด้านข้างครับขยับขึ้นไป เหนือจากพักเท้าจะมีเป็นเทปสีเทา เป็นเทปกันลื่นครับ ถ้าเป็นนักแข่งทาง USA นะครับเขาจะชอบใช้เทป กันลื่น เขาจะไม่ใช้เป็น การ์ดเฟรม เพราะว่ามันจะมีความหนาเทอะทะมากกว่า แต่ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะใช้เป็นการ์ดเฟรมครับ เพราะว่าซื้อทีเดียวแล้วก็ใส่ยาวเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเทปเนี่ยจะต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ทางทีมมีสปอนเซอร์ก็สามารถเปลี่ยนได้ทุกสนาม แต่ถ้าเป็นประเทศไทยก็ นานหน่อยครับ <laughs> ก็จะเปลี่ยนสักทีหนึ่ง ยางหน้าหลังเป็นของดันลอปครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ดอกยางแบบไหน มีดอกยางสำหรับดินแข็ง ดินทราย ดินปนทรายนะครับ มีให้เลือกหลากหลายแบบเลย ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นรหัส MX 53 เพราะว่าจะเป็นดินแข็ง ถ้าเป็นสนามทรายก็จะเป็นรหัส MX 33 ถ้าเป็นแบบว่า ดินทรายจริงๆ หรือว่าดินโคลนจะเป็น MX 12 หรือว่า MX 14 ที่ออกมาใหม่ ความสวยงามไปแล้ว เรื่องความแรงด้านในนะครับ ถ้าใครอยากจะเพิ่มความแรงก็จะมี 2 step ครับ step 1 จะเป็นใส่กล่องไฟนะครับ ทีมนี้เขาใช้กล่องไฟ Vertex ที่เป็นกล่องสีเหลืองๆครับ สามารถปรับจูนได้ มี map ให้เลือกนะครับ จะมีปรับไฟปรับน้ำมันได้อีก เยอะแยะ ผมก็เคยใช้อยู่สำหรับยี่ห้อนี้ ตัวนี้ราคาของใหม่อยู่ประมาณ 20,000 ปลายๆครับ แต่ถ้าใครมีงบประมาณเยอะจริงๆนะครับ อยากเพิ่มความแรงแบบจี๊ดๆเลย ก็สั่งเป็นชุด kit ของ GYTR ครับ ก็จะมี เป็นชุดบนเป็นฝานะครับ แล้วก็เป็นกล่องไฟ จะมีตัวกรองอากาศ จะเป็นชุดของเขานะครับ เป็นชุดของ GYTR เลย ผมเคยขี่รถที่ใส่ของแต่งชุดนี้ที่ฟิลิปปินส์ไปแล้วนะครับ ก็จะมีความแรงมากขึ้น ชุดนี้ราคาประมาณแสนต้นๆนะครับสำหรับชุดแต่ง GYTR ที่เป็นสำหรับเครื่องยนต์จริงๆ นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นครับสำหรับรถ Hayden d g a n นะครับ แล้วก็ทีม Star Racing Yamaha ด้วยสำหรับการแต่ง ใครที่ดูแล้วนะครับ ก็นำไปเป็นข้อมูลได้เมื่อรถมาถึงประเทศไทย คาดว่าล็อตแรกนะครับจะมาถึงประมาณเดือนธันวา หรือไม่ก็เดือนมกรากุมภาปีหน้าเลย ก็สามารถซื้อเก็บไว้ทีละชิ้น 2 ชิ้นสำหรับของแต่ง แล้วก็จะได้มีเวลาหางบประมาณทันนะครับ คลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง SEVENONE ONLINE ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ที่